สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Divine Channel นะคะ วันนี้ก็เราก็จะมาทำ random กันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะได้หัวข้อตอนที่เราปิดคลิปกันแล้ว เพราะว่าเราจะใช้พลังงานไพ่ของ Goddess Love นะคะ Oracle มาดูพลังงานของคุณกัน อ่า ไม่รู้นะคะว่าใต้ ใต้ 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 ใต้สำรับเนี้ย <laughs> คืออะไร เอ่อ เราก็เพิ่งเปิดเนาะ แต่ว่าเราอยากจะรู้ว่าจักรวาลนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานใดๆก็แล้วแต่ได้จัดเตรียมอะไรไว้ให้คุณ การจัดเตรียมนี้เราหมายถึงว่าเราไม่ได้ปา เราไม่ได้เตรียมวางไพ่หรือจัดอะไรนะคะ แต่เราอยากจะรู้ว่าจักรวาลเนี่ยท่านได้จัดเตรียมมาไว้อะไรไว้ให้ เราไม่ได้สับไพ่ แต่ว่าเราจะขอไพ่ที่เปิดออกมาจากกล่องใต้ใต้ใต้นี้เลยเนาะ โอเคค่ะ เราขอหงายเลยนะ เรามาลุ้นกันนะคะ อุ๊ย อ่ะ คุณได้ไพ่ใบนี้ คุณกำลัง อ่า จะได้รับพลังงานบางสิ่งบางอย่าง ที่เขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นพลังงานบวก ทำให้คุณมีไฟ หรือได้เห็นอะไรบางอย่าง คำตอบอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะไปต่อกับ อ่า สิ่งต่างๆในชีวิตของคุณได้ พลังงานที่ อ่า เป็นคุณอยู่ในตอนนี้ คุณกำลังจะมีบางสิ่งบางอย่าง ไอเดียใหม่ ความคิดใหม่ หรือสิ่งใหม่ๆ เฮ้ย เราพลาดไปได้ยังไง เราลืมไปได้ยังไง เมื่อคุณได้ความคิดหรือไอเดียอะไรบางอย่างนะคะ คุณก็จะได้ปลดปล่อยศักยภาพในตัวของคุณได้อย่างเต็มที่ เหมือนคนเราเมื่อเจอเป้าหมายที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะปล่อยศักยภาพของเราได้อย่างเต็มที่ แต่การที่เราจะทำอะไรสักอย่างนึงเราคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณมีความสามารถอะไร คุณมีศักยภาพอะไร แต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะใช้ความสามารถนั้นออกไปได้อย่างไร โอเคนะ อ่ะ ยกตัวอย่าง อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเลยสำหรับไพ่ใบนี้เหมือนตัวไม่หมายของเองอะ คือก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์นะ ก็เรียกต้องเรียกว่าพรสวรรค์ในการวาดรูป อ่า อ่า งานศิลปะอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยเราก็กำลังคิดอยู่ว่า เออเนี่ย เราก็อยากจะทำตรงนี้เพิ่มนะ มันเป็นงานศิลปะที่เราชอบ แต่ตัวเนี้ยเราทุ่มเทกับการ ทำช่องนะ อ่านไพ่ดูดวงเนี่ย เราทุ่มเทตรงเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรา แต่จิตใต้สำนึกของเราอะ เราก็ยังรู้ว่าเรายังมีศักยภาพที่จะทำตรงนี้ได้อีก แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งก็ได้รับแรงบันดาลใจหรือ เอ่อ พลังงานที่บางทีเนี่ย สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันเชื่อมโยงตลอดเวลา อ่า มี มีลูกดวงคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากจะ อยากจะดูดวงนะ แต่เขาขอ เขาขอเอ่อเปลี่ยนค่าครูนะคะ จากการดูดวงเนี่ยเป็นเป็นภาพวาดได้ไหมเป็นภาพวาดมันมันดารามันดาราได้ไหมเขาก็ส่งที่ว่าภาพที่เขาวาดเนี่ยมาให้ดู เฮ้ยเราก็บอกว่าเออเราก็รู้สึกว่าเออภาพวาดเนี่ยมันเป็นอะไรที่เออมันมีศาสตร์ทางด้านนี้ด้วยเหรออ๋ออันนี้เขาเรียกแบบนี้ด้วยเหรอคือจริงๆเราเราไม่เคยรู้ว่าเอาภาพเป็นที่เป็นแบบเนี้ย มันเป็นอ๋อเขาเรียกแบบนี้เหรอมีความหมายอะไรยังไงคือมันมีความหมายของการบำบัดหรือใดๆก็แต่ทำให้เกิดสมาธิฝึกโอ้ยมันก็มันก็ทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยบอกว่าโอเค เราก็เลยบอกว่าอ่าเดี๋ยวเราดูให้อ่าประมาณกี่นาทีก็ว่ากันไปแล้วก็รูปเนี้ย อ่าเราไม่เอาหรอกเราก็ให้เขาไปอ่าจำหน่ายหรือไปอะไรก็แล้วกันแล้วก็นะ ก็ประมาณนั้นทีนี้มันก็เป็นอะไรรู้มันเป็นแรงผลักดันหรือมันเป็นไอเดียคือมันจุดอะมันจุดแบบเนี้ยจุดไฟแบบเนี้ยเออเราควรจะทำอะไรพอเรารู้ว่าเอ้ยเราทำสิ่งนี้ได้เราควรจะทำอะไรมันก็กลายเป็นว่าเออเรามีแรงเรามีพลังที่จะปล่อยศักยภาพตรงนี้ออกมานะแม่หมอก็ เริ่มมาวาดรูปมาหัดวาด อ่าเห็นไหมอันนี้อันนี้โชว์หน่อยนะคะอันนี้เป็นภาพแรกเลยนะที่วาดภาพมันดารานะคะเพิ่งวาดเสร็จเป็นภาพแรกแล้วก็เดี๋ยวจะทำลงใน YouTube แล้วก็เราก็จะทำต่อไป อ่ะเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกมีสมาธิมันเป็นเรียกว่าเป็นพลังงานที่มันมันไม่มีขีดจำกัดในการจินตนาการอะอะไรก็ได้นะถ้าเราเข้าใจพื้นฐานของมันเราก็สามารถทำได้นี่เป็นภาพแรกเลยนะคะที่เพิ่งทำเสร็จก็รู้สึกภูมิใจว่าเออเราก็ทำได้เห็นไหมเดี๋ยวมันก็จะต้องดีขึ้นกว่านี้อันนี้คือเนี่ยค่ะจากไพ่ใบนี้เลย อันนี้ด้วยความสัตย์จริงนะว่าเราไม่ได้เตรียมไพ่ไว้นะแต่เราอยากจะมา ค้นหาความลับว่าจักรวาลจัดเตรียมอะไรไว้ให้คุณอะไรทำนองนี้เนาะนี่แหละค่ะคือความหมายของไพ่ใบนี้และตอนนี้เชื่อว่าคุณกำลังจะ ได้รับแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณนั้นได้ปล่อยศักยภาพของตัวของคุณนั้นไปในทิศทางที่เป็นตัวของคุณมากที่สุด ที่ซ่อนเอาไว้อ่า เนี่ยค่ะ ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างในในตัวของคุณให้เป็นอิสระ คุณมีความไพ่ใบนี้เราขอเราเราขอพูดถึงพลังงานของคุณว่าคุณมีความเข้มข้นดีกว่าเนาะคุณมีความเข้มข้นคุณมีพลังงานหลายสิ่งหลายอย่างที่รอรอการปลดปล่อย รอให้มันขยายออกไปกว้างออกไปหรือออกมาจากตัวของคุณทั้งหมด คุณมีความเก่งคุณมีความกล้าคุณมีความดุดันมีพลังงานที่แบบ ไม่รู้สิมันเยอะแยะไปหมดเลยที่อัดแน่นอยู่ในตัวของคุณอะ เดี๋ยวพอคุณ ได้รับแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างเหมือนแม่หมอคุณก็จะ let's go เนาะ เอ็น บี ปล่อยให้มันเป็นไปเอามันออกมาแต่มันมีจุดมุ่งหมายนะไม่ได้ว่าเอาออกมาเรื่อยเปื่อยมันมีจุดมุ่งหมายว่าเฮ้ยเอาออกมาแล้วมันต้องมันต้องมีประโยชน์กับผู้คนมันต้องมีประโยชน์กับตัวเอง การทำช่องก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราลงเป็นคลิปวาดรูปไปตรงนี้ไปเนี่ย มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ เกิดขึ้นในภายภาคหน้า ซึ่งตรงนั้นเราก็มาลุ้นกันนะคะ มันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่า เอ้ย มันก็มีเป้าหมายแล้วล่ะ อ่า นี่คือตัวตนของคุณนะ compassion นะคะ โดยตัวของคุณเองเนี่ย คุณเชื่อไหมว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น คุณเป็นคนที่ดี คุณเป็นคนที่เข้าถึงเลยแหละตรงนี้นะ เข้าถึงสัจธรรมในชีวิต เป็นคนที่เข้าใจ เป็นคนที่มีแต่สิ่งดีๆ ความคิดดีๆ ปรารถนาดีเพื่อผู้อื่น นี่คือตัวตนของคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะผลงานของคุณสิ่งที่คุณทำนั้นคุณจะกลายเป็นที่รักแบบที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆเลย คุณจะเป็นใครก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือสิ่งที่คุณแสดงออกและการให้ของคุณ ให้เนี่ยมันหมายถึงว่าอาจจะมี เอ่อ เขาเรียกว่า ในจิตใจของคุณอะ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะเกิดประโยชน์ใดๆก็แล้วแต่ แต่การให้ของคุณนั้นมันเป็นการให้แบบ ก็เพื่อตัวของคุณเองด้วย แต่สิ่งที่คุณให้นั้นมันยิ่งใหญ่นะ มันยิ่งใหญ่จริงๆอ่าไอเดียของคุณหรือเป้าหมายอะไรของคุณเนี่ย เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณทำไปเนี่ย ผลตอบรับของคุณที่จะกลับคืนเข้ามาคือ คุณจะถูกรักแบบไร้เงื่อนไข โอเคนะ ทีนี้เรามาดูไพ่ทาโร่กัน อ่ะ ขอวางตรงนี้ ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ เราไปดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ราชาไม้เท้า ความสำเร็จ อ่ะ เมื่อคุณได้รับแรงบันดาลใจ เหมือนเก็ตไอเดียอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นขอให้คุณจงเชื่อมั่นในตัวของคุณเองนั้นว่าคุณเป็นคนที่มีพลังงานที่มันหนาแน่น โอ้โห มันอัดไปด้วยภูมิปัญญา อัดไปด้วยความรู้ อัดไปด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณกำลังจะปลดปล่อยให้สิ่งที่มันมีอยู่ในตัวของคุณนั้นได้ อิสระทางความคิดในเรื่องของการกระทำ เพราะฉะนั้นคุณศรัทธาคุณมีความเชื่อมั่นนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือราชาไม้เท้าคือความสำเร็จ แล้วมันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และเป็นความสำเร็จที่งดงามมากๆ อืม ก็ไม่แน่นะในสิ่งที่แม่หมอทำมันอาจจะรู้สึกเหมือนเป็นเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งความสำเร็จก็ได้ใครจะไปรู้จริงไหมอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังในตัวของคุณเอง อาจจะคุณอาจจะได้เป็นเจ้าของกิจการคุณอาจจะได้เป็นนักธุรกิจหรือคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเกิดความสำเร็จแบบที่ คุณอาจจะไม่คาดคิด ใน ในระยะแรกๆนะคะคุณอาจจะต้องใช้ความพยายามนะใช้ความพยายามเพราะว่าบางครั้งคือต้องบอกว่า มันไม่มีอะไรได้มาแบบง่ายๆทุกสิ่งทุกอย่างทุกๆความสำเร็จเชื่อนะคะว่ามันเกิดจากความพยายาม เพราะฉะนั้นคุณต้องมีความพยายามและความพยายามของคุณนั้นมันจะผ่านไปได้มันจะสำเร็จได้ด้วยดี อย่าท้อ นะคะเพราะการเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นมันเป็นอะไรที่ คือบางคนคาดหวังสมมติว่าทำ บางทีนะ คือยกตัวอย่างเลยว่า บางทีเนี่ย ลูกดวงนะเข้ามาดูดวงแล้วบอกว่าเนี่ยทำคลิปลงไปทำคลิป YouTube ลงไปเนี่ยไม่เห็นมีคนติดตามเลยอะไรเลยน้อยมากอะไรเงี้ยเราก็ถามว่าแล้วตอนนี้ทำกี่คลิป เพิ่งลงไป ห้าคลิปเอง แล้วทำมานานเท่าไหร่แล้วหนึ่งเดือนโห คุณไม่ได้ลงคลิปทุกวันเหรอแล้วคุณทำห้าคลิปคุณคาดหวังอะไร โอเคไหมคือจริงๆเนี่ยอ่ะอันนี้แค่ยกตัวอย่างยกตัวอย่างคือทำคลิป YouTube แต่คุณอาจจะทำอะไรก็ได้ ทำในทำ YouTube ก็เหมือนงานประจำ คุณก็ต้องลงคลิปทุกวัน เนาะวันหนึ่งอาจจะคลิปสองคลิปก็แล้วแต่ คุณจะคาดหวังว่าคุณลงแค่ห้าคลิปเนี่ยจะมีคนมาติดตามคุณเป็นพันเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันมันไม่ได้มันไม่ได้ไหมแต่คุณต้องทำงานอย่างสม่ำเสมอคุณต้องถ่ายทอดมันออกไปทุกๆทุกๆวันแล้วก็แล้วก็สม่ำเสมอเหมือนคุณทำงานประจำมาแปดโมงคุณก็ต้องทำห้าโมงคุณก็เลิกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว สิ้นเดือนคุณก็ได้รับเงินเดือนเหมือนกันค่ะอันนี้ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณจงสม่ำเสมอแล้วก็จงมีความพยายามอย่าท้อแท้ ผ่านระยะทางเนี่ยผ่านจุดเริ่มต้นให้ได้เดี๋ยวระยะทางของคุณนั้นมันจะไกล นะใครที่กำลังรู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าโอ้โหมันมันต้องพยายามมากแค่ไหนความพยายามนั้นนะมันเป็นผลลัพธ์ที่ดีเสมอสำหรับคุณในตอนนี้ แต่บางครั้งความพยายามของบางคนมันก็ไม่เป็นผลสำเร็จอันนี้มันก็ไม่ได้หมายถึงเสมอไปทุกๆคนว่าพยายามกับสิ่งสิ่งนั้นแล้วมันจะสำเร็จเพราะบางทีมันก็ไม่ถูกทางโอเคนะแต่ตอนนี้อยากจะบอกคุณมาถูกทางแล้ว จงพยายามต่อไป King of Cups ทำไมคุณถึงได้เข้ามาฟังคลิปนี้เพราะ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยเชื่อนะว่า King of Cups เนี่ยคุณเป็นคนที่มีความเสียสละ เป็นคนอ่อนโยนเป็นคนจิตใจดีเป็นคนที่มีความเมตตา มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น สิ่งที่คุณกำลังจะถ่ายทอดออกไปหรือสิ่งที่จะเป็นไอเดียของคุณเนี่ย มันไม่ใช่แค่เกิดประโยชน์แค่คุณคนเดียวหรอกค่ะ เชื่อว่ามันจะเกิดประโยชน์ให้กับผู้อื่นด้วย ความดีในตัวของคุณ ความเป็นตัวของคุณนั่นแหละ ความอบอุ่น ไม่รู้แหละว่าคุณกำลังจะทำอะไร หรือคุณกำลังจะได้เก็ตไอเดียอะไรมา เพื่อใช้ศักยภาพในตัวของคุณจงใช้มันให้หมดแม็กเลยนะ ลุยเต็มที่ ถ้าคุณเป็นนักวิ่งจุดสตาร์ทของคุณนั้น มันจะเป็นจุดสตาร์ทที่ ที่มั่นคงมากๆ คุณดันตัวเองให้สุด ให้สุดกำลังเลย เดี๋ยวคุณก็ไปได้ไกล เมื่อกี้เพิ่งบอกจุดสตาร์ท <laughs> นะ ถือดาบฟาดฟันนะ ในช่วงระยะเริ่มต้นเนี่ยอาจจะเหนื่อยหน่อย คุณอาจจะต้องฝ่าฟัน คุณอาจจะต้องไม่รู้แหละ มัน มันคือสิ่งที่ท้าทายในชีวิตของคุณ บางทีมันไม่มีอะไรราบรื่นนะ จริงๆแม่หมอก็เหมือนกัน การเริ่มต้นทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมันไม่มีอะไรราบรื่น มันต้องใช้ความอดทน ใช้ความพยายาม ไพ่ที่ซื้อมา ไพ่ที่ได้มาแต่ละสำรับสำรับ มีความหมายเป็นภาษา เป็นภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย แล้วแม่หมอก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้เป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษ อืม เปิดคำแปลขึ้นมาเนี่ย โอ้โห จะอันนั้นไม่ ไม่ เราต้องมีความพยายามเหมือนกัน พยายามที่จะเออ ดูซิว่ามันแปลยังไง ความหมายลึกซึ้งเป็นยังไง อะไรคือมันต้องละเอียดอะหมดเลย มันคือความพยายามกว่าที่จะเอามาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆตรงนี้ได้ ใช้ความพยายามหมด มัน มันไม่ได้ง่าย แต่พอเราทำได้แล้วเนี่ย เราก็รู้ รู้สึกว่าเอ้ย มันท้าทาย เราทำเรื่องยากๆได้ เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองที่เรานำพลังงานดีๆเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆทุกวัน อย่ามานั่งคิดว่าเฮ้ย ก็แค่มานั่งพูดเนี่ยมันง่ายนะ อะไรนะ มันไม่ได้ง่ายนะ กว่าที่คุณจะมาอ่านความหมายหรือว่าเข้าใจความหมายได้อย่างลึกซึ้งนะ มันต้องใช้ความพยายามหมด แม่หมอก็เหนื่อย แล้วก็ต้องใช้ความพยายามมากๆ ซึ่งคุณก็เหมือนกันนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าสำหรับไพ่ใบนี้ คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ คุณล้มเหลวมาเยอะ คุณทดลองนั่น คุณทดลองนี่ คุณทำสิ่งนั้น คุณทำสิ่งนี้ คุณผิดหวัง คุณผิดพลาดกับชีวิต ล้มเหลวมาเยอะ ไม่รู้แต่ต่อกี่ครั้ง แต่ครั้งนี้จะเป็นความสำเร็จของคุณ อย่าเพิ่งท้อนะ มันเหมือนกับครั้งที่ร้อยก็ยังล้ม แต่คุณอาจจะสำเร็จในครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งก็เป็นไปได้ แต่มันอาจจะเป็นวิธีการหรือไอเดียอะไรต่างๆที่แตกต่างกันออกไป ไม่ได้หมายความว่าคุณทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆอยู่นั่นแหละจนเป็นครั้งที่ร้อยแล้ว อาจ อาจก็อาจจะเป็นไปได้ครั้งที่ร้อยหนึ่งคุณอาจจะสำเร็จ แต่อันนี้อาจจะหมายถึงความหลากหลายในชีวิตของคุณที่คุณพยายามนู้นพยายามสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนั้นมา คือคุณรู้ว่าคุณมีศักยภาพในตัวเองไง แต่คุณไม่รู้จะถ่ายทอดยังไง แต่ตอนนี้เชื่อว่าคุณจะได้รับพลังงานที่คุณจะรู้ว่าคุณจะใช้ความสามารถของคุณนั้นไปในทิศทางใดแล้ว คุณเล็บ คุณ คุณเก็ตละนะในตอนนี้ อ่ะไพ่หนึ่งดาบขึ้นมานะคะ มงกุฎอยู่ที่ปลายดาบ มีผู้นำทางนะนี่ มีงูด้วย อ่ะ งูนี่คือผู้นำทางของคุณ ถือดาบ หนึ่ง คุณถือดาบ สิ่งที่คุณจะต้องทำคุณถือดาบ แล้วคุณก็การถือดาบคือการที่บอกกับตัวเองว่าสู้ สู้ แล้วก็สู้ และตอนนี้คุณมีผู้นำทางแล้ว พอคุณได้เจอผู้นำทางแล้วคุณเก็ตเนี่ยเหมือนกันนะคะ หนึ่งไอไอเนี่ยไอไฟที่จุดอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวมงกุฎมา คุณจะได้รับชัยชนะและความสำเร็จ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณ อ่ะ ไปดูกันต่อนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมบ้าง ถ้าอยากบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมนะคะ ขอโทษทีนะคะ <laughs> ไม่ได้ปิดโทรศัพท์นะ ก็จะมีเพื่อนๆทักทายมาดูดวงสอบถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแม่หมอก็ไม่ได้มีแอดมินหรืออะไรเนาะ ก็ต้องจัดการบริหารทั้งหมดนะ ทำคลิปเองตัดเองลงเองนู่นนี่นั่นคือทำคนเดียว โอเคเนาะ อาจจะมีเสียงเข้ามาบ้างบางทีก็ลืมปิดเสียงอ่ะ ไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติม อ่า คุณได้ไพ่ Knight of Pentacles ความสำเร็จของคุณเนี่ย คือต้องบอกว่าคุณจะเริ่มเห็นความสำเร็จของคุณได้อย่างงดงาม คุณจะรับผลลัพธ์ของคุณ ผลประโยชน์ของคุณ ในเมื่อคุณเนี่ยได้ให้พลังงานบางอย่างไป หมายถึงศักยภาพในตัวของคุณ ความสามารถของในตัวของคุณเนี่ย เมื่อคุณผ่านมันได้ เมื่อคุณได้รับชัยชนะนะคะ ผลสำเร็จของคุณเนี่ยมันจะตามมา คุณจะได้รับมันแน่นอนนะ อัศวินเหรียญ คุณจะพอใจกับความสำเร็จแรกของคุณ ผลประโยชน์ก้อนแรกของคุณค่ะ ได้ไพ่ Strength นะคะ โอ้ ความสุข คือต้องบอกว่าเนี่ย พลังงานนี้คุณสัมผัสได้ยังไงบ้าง ความสุข ความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง ในความอดทน แล้วก็พยายาม และผลลัพธ์ที่คุณได้นั้น มันเป็นผลลัพธ์ที่เหมือนกับ อ่ะ ถ้าเราจะเปรียบเทียบสมมติว่าคุณ คุณกำลังฝึกสิงโตอยู่ตัวหนึ่งโอ้ สิงโตเนี่ยเป็นสิงโตที่นะ เขาเรียกว่าราชาเนาะ เจ้าป่าเนาะ เป็นเจ้าป่า การที่คุณจะฝึกสิงโตเนี่ย ก็เหมือนกับสิ่ง มันเป็นเรื่องท้าทายของคุณนั่นแหละ ในความสามารถของคุณที่คุณใช้จากศักยภาพของคุณเนี่ยออกไป แล้วมันจะเกิดผลสำเร็จได้ยังไง นั่นแหละคือมันคือสิ่งที่ท้าทายที่คุณจะต้องทำ ทีนี้พอคุณฝึกได้สิงโตตัวนี้ก็จะเชื่อง แล้วก็คุณจะสั่งอะไรก็ได้ คุณจะอะไรก็ได้ มันจะง่ายแต่สิ่งที่ยากยากในชีวิตของคุณในตอนนี้ มันจะง่ายดายกับคุณมากๆเลยในอนาคต นะ ถ้าคุณผ่านการฝึกฝน ใครที่ทำอะไรอยู่ในตอนนี้เป็นกำลังใจให้นะ เพราะว่าครั้งนี้มันจะเป็นความสำเร็จที่งดงาม แล้วก็ยิ่งใหญ่ คุณจะได้ไอเดีย คุณจะได้แนวทางที่ดี ในการสร้างตัวเองเนาะคุณได้ทั้ง King Cup แล้วก็ได้ทั้ง Queen Cups พลังงานของคนที่น่ารักอบอุ่น แต่เป็นพลังงานของคนที่แข็งแกร่งแล้วก็ไม่เคยยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แต่เป็นพลังงานของคนที่ดูเหมือนกับว่าเออน่ารักนะอ่อนโยน แต่มันมีหัวใจที่เป็นเพชรจริงๆ แข็งแกร่งจริงๆ ล้มกี่ครั้งก็ยังไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่คุณที่คุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จเนี่ยเชื่อเถอะว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณจะส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นได้ด้วย นะ Queen of Cups เป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนกับเออเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ คุณเรียนรู้ได้ คุณอดทนได้ คุณเข้มแข็งได้ แต่สิ่งที่คุณจะส่งต่อเนี่ยคือความเมตตา ความเมตตา ความรัก อยากจะให้กับผู้อื่น อยากให้คนอื่นมีความสุข อยากให้คนอื่นเป็นกำลังใจให้กับผู้อื่นได้มีกำลังใจ ไม่รู้คุณกำลังทำอะไรอยู่ เอาเป็นว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ คุณได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าเหมือนกันเลยไหม เหมือนกันเลยเนาะ คุณจะได้รับพลังงานที่ดีมากๆ คือจริงๆเนี่ยคุณอาจจะได้รับแล้วก็ได้ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะเริ่มต้นแล้ว เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นของคุณเนี่ยคุณมาถูกทางแล้ว มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ แรงบันดาลใจของคุณ การเริ่มต้นของคุณนั้นมันคือแสงสว่างในอนาคตเนาะ เมื่อคุณถือ อ่า ถ้าเราจะมองว่าอันนี้คือคบเพลิงเนาะ คุณถือคบเพลิงเนี่ย คุณจะก้าวไปทางไหน ในสิ่งที่คุณถือเนี่ยมันก็จะเป็นแสงสว่างตาม ตามคุณไปในทุกๆทางคุณอาจจะเป็นผู้บุกบุก เขาเรียกว่าอะไรนะ บุกเบิก เออ นะ คุณอาจจะเป็นผู้บุกเบิก ถือคบไฟ นำทางไป อ่า ทางข้างหน้าของคุณมันอาจจะดูมืด แต่ถ้าคุณไปปรากฏตัวหรือเดินไปคบไฟของคุณยังไง เขาก็ต้องส่องทางให้คุณได้เห็นทางข้างหน้าอยู่แล้ว อ่า นิดนึงก็ยังดี แต่อาจจะมีคนเดินตามหลังคุณมากมาย เนาะ ตามหลังคุณมากมาย ที่เขาได้แสงสว่างจากคบเพลิงของคุณ โอเคนะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณค่ะ อ่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณอีก ขอ ขอพลังงานนี้อีกสามใบนะคะ สักสามใบ The Empress อื้อหือ สวยงามค่ะ อ่าขอให้คุณได้รู้นะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ขอให้คุณจงเชื่อว่าบั้นปลายชีวิตของคุณอะ เมื่อถึงวัยหนึ่งที่คุณเติบโต ที่คุณประสบความสำเร็จ คุณจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่หมายถึงถ้า ถ้าตอนนี้ใครที่เข้ามาฟังนะ อายุคุณยังไม่ถึงเลขสี่ เลขสี่เนี่ย แต่ถ้าใครผ่านเลขสี่ไปแล้วคุณเตรียมรับได้เลยว่า คุณเตรียมรับได้เลยนะคะว่า บั้นปลายของคุณชีวิตของคุณอะยังไงคุณก็สุขสบาย แต่ถ้าใครยังไม่ถึงเลขสี่บอกได้เลยนะคะว่าหลังจากเลขสี่ไปแล้วเนี่ยขึ้นไปแล้วเนี่ยโอ้โหคุณจะแบบดัง The Empress จักรพรรดินีเลย ชีวิตจะจะมีแต่ความสุข ความสงบ ความสบาย อุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งร่ำรวย นะ เป็นชีวิตดัง อ่ะ คุณก็นึกถึงจักรพรรดินีก็แล้วกันว่าเป็นอย่างไร นั่นแหละคือชีวิตของคุณ โอเคเนาะ อะไรอีกคะ โอ้ คิงเหรียญ คิงถือเหรียญนะคะ อัศวินเหรียญ อ่า ราชาถือเหรียญ ราชาถือเหรียญ มั่ง โอ้โห ขึ้นมากับ The Empress นี่คือตัวของคุณนะ มั่งคั่งร่ำรวย คุณ คุณต้องยอมรับนะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ย การเงินการทองเนี่ยมันสำคัญกับชีวิตมากๆ เพราะทุกอย่างมันต้องใช้เงิน โอเคนะ การที่คุณจะเป็นคนที่มีจิตใจดี มีเมตตา นั่นก็ นั่น นั่นคือสิ่งที่ดี แต่การที่คุณจะช่วยเหลือได้อย่างเป็นรูปธรรมจริงๆ นั่นก็คือคุณเป็นเศรษฐีแล้วคุณก็สามารถใช้เงินของคุณนั้นสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นได้ เช่นคุณอาจจะอุปถัมภ์เด็กที่ อ่า เด็กที่ เอ่อ เขาเรียน เขาก็อยากเรียนนะ ไม่จำเป็นเรียนดีหรือไม่ดีเนี่ย เราอย่าไปมองว่า โอ้โห เราต้องสนับสนุนเด็กที่หัวดีเรียนดีเลย แต่ถ้าเด็กคนไหนที่เขาด้อยโอกาสแต่เขารักเรียน อ่า ใจอยากจะเรียน อยากจะหาความรู้ อยากจะมีอนาคตที่ดี ตรงเนี้ยช่วยส่งเสริมเถอะค่ะ ไม่จำเป็นว่า โอ้โห คนนั้นต้องเรียนเก่งหรอกนะ เรียนเก่งหรือไม่เก่ง ถ้าเขาอยากเรียนก็จงสนับสนุน คุณอาจจะเป็นคนคนนั้น เพราะคุณคือคิงเหรียญ และคุณคือ The Empress และคุณคือ Queen of Cups คุณอาจจะมีจิตใจเมตตาปราณีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยาก เนี่ยค่ะ คือตัวของคุณ เมื่อคุณร่ำรวย คุณมีเงินมีทอง คุณเป็นเศรษฐี คุณจะยิ่งให้สิ่งดีๆ กับผู้คน การเงินการทองสำคัญ โอเคเนาะ เราต้องมั่งคั่งก่อน แล้วเราถึงจะให้สิ่งที่มั่งคั่งนั้นออกไปจากพลังงานของคุณได้ อืม อะไรอีกคะ ได้ไพ่เจ็ดถ้วย ในชีวิตของคุณ ในชีวิตของคุณ อืม คุณจะมีทุกอย่างที่คุณปรารถนา อะไรก็ได้ที่คุณต้องการนะในอนาคต คุณต้องการคุณจะได้ คุณอยากให้อะไร คุณก็จะให้ คุณก็จะได้ให้ อ่า คุณจะได้เป็นทั้งผู้รับทุกอย่างที่คุณต้องการ และคุณจะเป็นผู้ให้ทุกอย่างในสิ่งที่คุณต้องการ คุณอาจจะให้ความรู้สึกดีๆ ความรัก ความเมตตา นะ คุณอาจจะให้พลังงานที่เป็นบวกให้กับคนที่ toxic ให้กับคนที่เจอ อุปสรรคปัญหาในชีวิต คุณอาจจะให้ความสะดวกสบาย ให้รางวัล คุณอาจจะจัดอะไรขึ้นมา แล้วก็มีการแข่งขันใดๆ คุณสามารถทำได้ทุกอย่างที่คุณต้องการนะ โอเคเนาะ นี่คือเอ่อสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกของคุณเนี่ยกับคุณในแรนดอมนี้นะคะ ก็อาจจะน่าจะเป็นคลิปหนึ่งที่ทำให้คุณมีความสุข แล้วก็มีกำลังใจ แล้วคุณจะได้เห็นอนาคตของคุณค่ะ อนาคตที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ Super Thanks ขอบคุณ ทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามาฟังที่เข้ามารับพลังงานแรนดอมนี้ สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ